วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก ถ่ายเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกแปด พระวิหารหลวง ประดิษฐานพระพุทธชินราช ซึ่งนับถือกันว่าเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดในโลก หลวงพ่อโต พระประธานในพระอุโบสถ และจิตรกรรมอันงดงามครับ ที่พระอุโบสถเป็นเรื่องราวพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเป็นโบสถ์มหาอุดของพระนเรศวรครับ หลวงพ่อโต พระอัฏฐารสและพระปรางทางด้านหลังครับ สำหรับวิหารพระชินสีห์นะครับ อันนี้เราพลาดนะครับ รอบหน้าต้องกลับมาแน่นอนครับ วิหารพระศรีศาสดา พระศรีศาสดาจำลอง และพระพุทธเจ้าองค์ดำด้านหน้านะครับ วิหารพระเหลือ บริเวณด้านหน้าวิหารหลวงครับ วิหารพระเจ้าเข้านิพพาน พระพุทธเจ้าดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพาน หีบพระบรมศพจำลองของพระพุทธเจ้า สร้างในสมัยอยุธยา แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้เห็นพระบาททั้งสอง ในขณะที่พระมหากัสสปะไหว้อยู่ครับ และด้านในนะครับ พระสามพี่น้อง ศาลาประดิษฐานท้าวเวสสุวรรณ ศาลาปิดทองประติมาบูชาธิฐาน รอยพระพุทธบาทจำลอง หลวงพ่อคง หลวงพ่อขาว พระสังกัจจาย สำหรับธรรมเทศน์ธรรมสวดนะครับ อันนี้เขาลืมถ่ายครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ